ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า นายนิรันดร์วุฒิวัฒน์ อธิบดีอัยการภาค หก และคณะข้าราชการอัยการในพื้นที่ภาค หก ต่างปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัส ในพระบุญญาบารมี ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติ พระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี ทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่ผองประสบการนิกร ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ปกอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพร ตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม